อิตาโดริ ยูจิโตแล้วในโมดูโรจากก่อนหน้านี้อิตาโดริ ยูจินั้นได้ปรากฏตัวในเวอร์ชั่นเด็กมาตลอด แต่ใน jujutsukaisen โมดูโรนั้นตอนที่ หก ก็ได้มีการปรากฏตัวของเจ้าหนุ่มหัวชมพูเนี่ยเป็นครั้งแรก ซึ่งเผยให้เห็นในซีนของมารุที่ได้ต่อสู้กับมาสกิทาเคดะหรือผู้ใช้คำสาปหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นร่างลึกลับสวม hood และมีรอยแผลเป็น อันเป็นเอกลักษณ์ของยูจิกำลังเฝ้าดูการต่อสู้อย่างดุเดือดโดยภาคต่อได้เกิดขึ้นเกือบ หนึ่ง ปี หลังจากที่มังงะได้จบลงในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเนื้อเรื่องนั้นจะเน้นไปที่ตัวละครรุ่นใหม่ๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้รุกรานจากซูมาเรียน หรือมนุษย์ต่างดาวที่แสนจะทรงพลัง โดยแฟนๆนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นว่า คนโพสต์ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นยูจิหรือว่าไอ้เจ้าหนุ่มหัวชมพูซะหน่อย มันก็แค่การคาดเดาจากรอยแผลเป็นที่ดูคลับคล้ายคลับคาแล้วใช่ต่างหากซึ่งคุณเกเกะอาคุทามิผู้สร้างยังได้มีการบอกใบ้เกี่ยวกับยูจิว่าตัวละครของเขานั้นยังมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวใหม่ครั้งนี้อีกด้วย บอกได้เลยว่าแฟน jujutsukaisen นั้นห้ามพลาดแต่จากรูปร่างและลักษณะรอยแผลเป็นที่เป็นเอกลักษณ์ตรงคิ้วแล้ว ส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าอิตาโดริหัวชมพูเหมือนเดิมแน่นอน แล้วคุณคิดว่าเป็นใครลองคอมเมนต์กันมา